ร้านเพื่อนผมอยู่ไกลนิดนึง ตรงนู้นไม่รู้เรียกว่าอะไรเลยมหิดลอีกแถวแถวเซ็นทรัลศาลายา วางจัดนะไปขอรีวิวร้านเพื่อนเนี่ย โอ้รถเริ่มเยอะเว้ย นี่เพิ่งบ่าย 3เองนะเนี่ย รถเยอะเนี่ยวันเนี้ย แต่ว่าขับไกลอยู่เลยมหิดลไปอีก ข้างหน้า เซ็นทรัลละ ต้องหาทางออก ข้างหน้ามีทางออกเว้ย มันทางเข้าไม่ใช่เหรอ ออกแล้วกันนะครับขอโทษทีครับ ผมกลัวเลย ไม่ชินทางฮะไม่ได้ขับมาทางนี้บ่อยไม่ชินทาง นี่ถึงแล้วถึงแล้วต้องเลี้ยวเข้าไปฝั่งนู้น ต้องวนตรงนี้ก่อน ตรงนี้เขาเพิ่งทำใหม่เลยเนี่ยมันทำให้ผมไม่ชิน ไปเลยพี่แจ๊ดไม่มีรถครับ ต้องขับตรงไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวา อีกสักพักนึงอ่ะ กว่าจะถึง สุดซอยแล้วเลี้ยวขวาเนี่ยแหละ แล้วก็ตรงไปอีกนิดนึงสัก ประมาณ 2-3 นาทีเนี่ยแหละแล้วก็จะถึง เพราะอยู่ติดริมถนนฝั่งนี้เลย โอ้แต่ถนนตรงนี้เรียบดีจัง อากาศดีมากเลยแถวเนี้ย เย็นฉ่ำ ถึงแล้วถึงแล้ว ตรงนี้โครงการ เดอะ ลุก เดอะลัก ไปเดอะลุกเฉย เพื่อนอยู่ปะวะอ้าวไปจอดรถไว้ไหนวะเนี่ย อ๋อมันขับคันนี้มาทำงาน เนี่ยเลย นี่ร้านเพื่อนผมนะ ขายรถไฟฟ้า อย่างเยอะ ฮะ ไม่รู้เลยยังไม่แน่ใจเลย
ฟ้ามืดตั้งแต่เช้าแล้ว
ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ <laughs> เป็นจอสี สวยเลยนะ แล้วก็ใส่เกียร์ถอย อ๋อ ใส่เกียร์ถอยต้องค้าง นี่กดค้างแล้วถอย บิดแล้วมันจะถอย แล้วก็แต่ ครบเลย ตัวนี้ก็เป็นตัว P ถ้า P ก็คือเหมือนเกียร์ออโต้รถเก๋งอ่ะ ตัว P ก็คือบิดไม่ได้ รถจะจอดอยู่นิ่ง แล้วเราก็กดอีกที กดอีกทีก็บิดได้แล้ว เป็นเกียร์ D อันนี้ผมลองเปิดด้วยเกียร์หนึ่งนะ เกียร์หนึ่งก็ประมาณ 48 อันนี้เดี๋ยวลองเกียร์สองบ้าง เร็วอยู่นะ โอ้ย เร็วอยู่นะ ถ้าถามผมเร็วอยู่นะ แต่ตอนนี้คือคันนี้มันเปลี่ยนสวิงอาร์มมาแล้วมันใส่ขาตั้งคู่ไม่ได้ เวลาเข้าโค้งจะยากต้องเอาออก นี่เกียร์สองนะ โอ้ เกียร์สองก็ประมาณ60หน่อยๆ เฮ้ย เลี้ยวยาก ส่วนเกียร์สามผมว่าน่าจะได้ประมาณ70นะ เกียร์สามโอ้กระชากแรงมาก แล้วก็กินแบตด้วย เนี่ยประมาณ70ประมาณ70คร่าวๆไว้เลยเพราะว่า เส้นทางมันสุดก่อนนะ ก็โอเคนะ เร็วนะ ผมว่ามันเร็วนะ ใช้ สบายเลย มันก็ไม่ได้ช้าจนน่าเกลียด ก็เหมาะไว้ใช้ในบ้านเลยนะ ใช้ในหมู่บ้าน ใช้ไปซื้อของจากตลาดก็ได้อยู่นะ เพราะว่าตัวบอกสถานะก็มีครบหมด นี่ บอกเกียร์สามบอกความเร็ว บอก โวลต์แบต แล้วก็บอกเปอร์เซ็นต์แบตนะผม ตัวนี้ก็เป็นบอกกิโล นี่ ปรับตามนี้เลย เลี้ยวซ้ายขวาก็จะบอก ในไฟสูงก็เปิดไฟสูงก็บอกนะผม แต่ไม่บอกไฟต่ำ ไม่บอกว่าเราเปิดหรือปิดไฟอยู่ เราต้องมาดูจากตัวนี้เอง ตัวกุญแจก็มีให้2ดอก อ้าว กุญแจรีโมทด้วย ล็อก ปลดล็อก เอ้ย ล็อก แล้วก็ปลดล็อก เปิดสวิตช์ไฟ เสียง อ๋อ มีเสียงด้วยเว้ย เจ๋ง อุปกรณ์เยอะนะอ๋อ แล้วก็มีช่อง U-Box ใส่ของ แล้วก็ที่แขวนจะอยู่ตรงนี้ อันนี้มีพี่คนหนึ่งเขามาซื้อนะครับ สีเขียว สวิงอาร์มสวยด้วยนะครับผม คันนี้เขาของแต่ง มีโช้ค มีสวิงอาร์ม มันมีหลายสีนะ มีสีขาว สีเขียว สีม่วง สีน้ำเงิน สีส้ม แต่ใครสนใจก็ add ไลน์ถามผมได้ เดี๋ยวผมดิวตรงราคาพิเศษให้เลยนะ add ไลน์ขอรูปรายละเอียดได้เลยนะผมว่าตัวรถมัน แบตเท่าไหร่ กี่วัตต์ กี่โวลต์ วิ่งไกลเท่าไหร่ ความเร็วเท่าไหร่ นะครับผมสามารถ add ไลน์สอบถามผมได้เลย